Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตเพื่อให้ชีวิตคุณฟิตได้ครบรอบด้าน
มันมีโรคเวลาช่วงหน้าหนาวช่วงคริสต์มาสช่วงที่แบบอากาศทึมๆแล้วก็จะซึมเศร้าขึ้นมาใช่ปะใช่ปะเออ
ใช่ค่ะพี่พิง
อืมอืม
ภาษาไทยก็คือโรคซึมเศร้าตามฤดูกาล แล้วพอเปลี่ยนฤดูก็จะหายไป ถ้าวันหยุดยาวนะคะ หรือว่าถ้าเราต้องอยู่คนเดียวจริงๆ ลองฝึกให้อยู่กับตัวเองได้ ขอบคุณตัวเอง สัมผัสความรักที่เรามีกับตัวเอง
สัมผัสความรักที่มีต่อตัวเองเป็นประโยคที่ดีมากเลยนะเออน่าสนใจมากๆเลยค่ะคุณผู้ฟังถ้าใครขี้เหงาลองนึกถึงประโยคนี้นะสัมผัสความรักที่มีต่อตัวเองสวัสดีค่ะพบกับหมออีกครั้งนะคะใน
ค่ะ
Single Being Podcast ที่อยากให้คุณฟังแล้วรู้สึกว่าดีที่อยู่เดี่ยวค่ะต้อนรับเข้าสู่เดือนธันวาคมนะคะคุณผู้ฟังแอบกระซิบว่าเป็นเดือนโปรดของหมอเลยไม่ใช่เดือนวันเกิดของหมอนะคะเออแต่ก็เป็นเดือนวันเกิดของแฟนแต่ว่าก็นั่นแหละเอาเป็นว่าชอบเดือนธันวาคมค่ะแล้วก็มันเป็นวันหยุดยาวเยอะอะแล้วก็มันก็แบบเป็นช่วงที่แบบ festive mood มากเลยเดินไปที่ไหนมันก็จะเห็นสีสันสีเขียวแดงต้นคริสต์มาสได้ยินเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆอ่ะหมอเคยมีช่วงที่แบบเหงาในช่วงวันหยุดยาวเหมือนกันนะคะนั่นก็คือนานมาแล้วแหละตอนสมัยที่เรียนอยู่ที่เมืองนอกแล้วก็มันจะเป็นวันหยุดคริสต์มาสปีใหม่ที่ไม่ได้กลับบ้านตอนนั้นน่ะในขณะที่รูมเมทก็กลับบ้านตอนนั้นก็แบบโหก็เหงาเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ถึงกับเหงามาก <laughs> ก็ยังยังแบบมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นทำแต่ก็เข้าใจเลยนะคะสำหรับบางคนที่อาจจะแบบไม่ได้อยู่กับครอบครัวหรือว่าต้องทำงานไม่ได้กลับบ้านหรือว่ามันมาเจอเรื่องร้ายๆในช่วงวันหยุดยาวพอดีมันก็ไม่มีอารมณ์จะแบบมีความสุขเหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอก็เลยคิดว่าอยากจะชวนจิตแพทย์นะคะมาคุยกันสบายๆในเรื่องนี้แหละว่าวันหยุดยาวนะมันเหงามันเศร้าไหมแล้วถ้าไม่อยากเหงาไม่อยากเศร้าเราจะทำยังไงใครที่คิดว่าเหงาเหงาเศร้าๆอยู่จะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับวันหยุดก็มาฟังกันค่ะเพราะว่าจิตแพทย์คนนี้เขาก็เคยมาคุยกับเราหลายรอบแล้วแล้วก็สนุกทุกรอบเลยนะคะหมอก็ชอบมากก็อยากจะชวนมาคุยอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ขอต้อนรับอาจารย์อิ่มแพทย์หญิงอัชราตราชูจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ผิง
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แบบมาวันนี้มาจะมาแชร์ให้พวกเราฟังอีกแล้วจริงๆทุกเทปที่อาจารย์อิ่มมาเนี่ยเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังมากๆเลยในเรื่องของสุขภาพใจนะคะก็จริงๆมันก็เข้าใกล้ช่วงเทศกาลวันหยุดยาวเนาะซึ่งจริงๆอ่ะคือช่วงแบบนี้มันมันน่าจะเป็นช่วงแห่งความสุขเนาะเหมือน festive mood อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างตัวพี่เองพี่ก็จะชอบเป็นคนชอบเดือนธันวาคมมากแล้วก็แบบชอบบรรยากาศแบบคริสต์มาสตึ้งตั้งแล้วก็แบบชอบวันหยุด
ค่ะ
นะ แต่ว่าคือเคยได้ยินคือเคยมีแบบคนเล่าให้ฟังว่าเออเขาไม่ชอบวันหยุดยาวเลย รู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่มันเหงาอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เลยอยากถามอาจารย์ว่าจริงๆแล้วอาจารย์เคยมีประสบการณ์แบบเจอคนมาเล่าเรื่องนี้หรืออะไรพวกนี้ไหมคะว่าทำไมมันบางคนกับยิ่งช่วงวันหยุดยาวไม่ว่าจะคริสต์มาสปีใหม่หรือว่าสงกรานต์อ่ะกลับรู้สึกเหงาหรือว่าเศร้า
อืม จริงๆโดยทั่วไปเนี่ยก็คิดว่าคนส่วนใหญ่น่าจะชอบนะคะ อาจารย์ผิงเหมือนเหมือนพี่ผิงอะค่ะ น่าจะชอบ
อืม
แต่ว่าคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยที่จะเหงาเวลาวันหยุดยาวเนี่ย ถ้าที่น่าจะเจอบ่อยก็คือเป็นคนที่คิดว่าวันหยุดยาวจะต้องอยู่คนเดียว
อืม
นะคะ เช่นเพื่อนก็อาจจะไปกับแฟนไปกับครอบครัวหมด
อือฮึ อืม
คนอื่นไปเที่ยวแต่ว่าเราไม่ได้ไป เช่นเราอาจจะต้องทำงานไม่สามารถไปกับเพื่อนได้
อือฮึ
ไม่สามารถไปเที่ยวได้ หรือว่าไม่สามารถกลับบ้านต่างจังหวัดได้แบบนี้
อืม
เออ หรือว่าต้องทำงานอย่างเช่น บางคนก็ต้องทำงานในช่วงวันหยุดเนาะคะ ไม่ได้หยุด holiday เหมือนคนอื่นเขาอะอืม
ใช่ จริงๆอันนี้พวกเราน่าจะเคยเจอนะสมัยแบบใช้ทุนสมัยเรียนอะไรเงี้ยพี่ก็เคยแบบตอนที่ต้องแบบอยู่เวรวันหยุดนี่คือแบบ <laughs> รันทดอ่ะเออเออ
ใช่ค่ะ <chuckles> ปีใหม่ก็ต้องอยู่เวร อะไรแบบนี้
ใช่ใช่ใช่เออ
หรือว่าบางคนก็อาจจะเป็นคนที่แบบเหมือน dependent อะ แบบ
อ่า
ติดเพื่อนน่ะค่ะ
ค่ะ
หรือว่าอาจจะติดแฟนแต่แฟนไม่ว่างแบบนี้แฟนพาไปเที่ยวไม่ได้แบบนี้
อ่า ค่ะ
ใช่ ทีนี้คือเวลาอยู่คนเดียวเขาก็ไม่สามารถจะอยู่ได้ เคยเจอไหมคะบางคนเช่น สมมุติว่าอยู่ที่บ้านก็ต้องคอลกับเพื่อนตลอดอะ แล้วก็คอลค้างไว้หลายๆชั่วโมงแบบนี้ค่ะ
อ่า ใช่ใช่เปิดทิ้งไว้เลยใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ บางคนเขาจะแบบติดอะกับการที่จะต้องแบบคุยกับคนอื่นอะ
เออเออ
แบบอยู่คนเดียวไม่ค่อยเป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะเออ
หรือว่าบางคนอ่ะพอช่วงวันหยุดยาวจะต้องกลับบ้านไปเจอครอบครัว หรือว่าเจอญาติเยอะๆ แต่ว่าเขาอาจจะมีความขัดแย้งในครอบครัว
อ่าฮะ ค่ะ
หรือว่าไม่อยากเจอญาติเยอะๆ อาจจะต้องถูกถามคำถามต่างๆที่ไม่อยากตอบแบบนี้นะคะ
อ่าฮะ
ก็เลยอาจจะแบบเฮ้ยไม่อยากไป แต่ก็รู้สึกเหงาอยู่ดี
อืม
คือไปเจอครอบครัวแต่ก็ยังรู้สึกเหงาแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ
เออ ค่ะ
อาจจะมีบางคนที่เกี่ยวข้องกับฤดูกาลก็ได้ ที่อาจารย์ผิงบอกวันหยุดยาวคริสต์มาสปีใหม่มันจะเป็นช่วงฤดูหนาวใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ใช่
อืม มันอาจจะสัมพันธ์กับบางคนเนี่ยที่จะรู้สึกว่าเศร้าในช่วงฤดูหนาว รู้สึกเหงาเหงา
อ่า อ่า
เออ เวลาอากาศเย็น แล้วก็แบบ
เออ
โอ้ รู้สึกว่ามืดเร็วนะคะ
เอ้ยคุ้นๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอาจารย์อิ่มอย่าเพิ่งเฉลยนะ
ค่ะ
คุ้นมากเลยคือแม้ว่าพี่จะเคยผ่านวอร์ดจิตเวชเมื่อประมาณสิบกว่าปีก่อน <laughs> เป็นสิบปีแล้วแต่พี่คุ้นๆว่ามันมีโรคน่าน่าจะ
ค่ะ
seasonal affective disorder เปล่าที่แบบเวลาช่วงหน้าหนาวช่วงคริสต์มาสช่วงที่แบบอากาศทึมๆแล้วก็จะซึมเศร้าขึ้นมาใช่ปะใช่ปะเออ
ใช่ค่ะ พี่ผิงก็สมัยเราเรียนนะ เขาก็จะเรียกว่า seasonal affective disorder นะคะ
เออ
ภาษาไทยก็คือโรคซึมเศร้าตามฤดูกาล
อืมอืม อืม
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีเกณฑ์ใหม่ที่เราใช้
อืม อืม
ในการวินิจฉัยโรคทางจิตเวชนะคะ เป็นเกณฑ์ของ
อืม
ดี เอส เอ็ม ไฟว์ เขาก็จะเรียกว่า Major Depressive Disorder with Seasonal Pattern
อืม อืม อื ม
อ่าอาการก็จะเหมือนโรคซึมเศร้าเลยค่ะ
อือฮึๆ
เพียงแต่ว่าเวลาเกิดเนี่ยจะเกิดบางฤดูกาล
อือฮึ
แล้วพอเปลี่ยนฤดูก็จะหายไป
อืม ก็คือพอ Spring Summer ก็ดีขึ้น
คล้ายๆอย่างนั้นใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเกณฑ์วินิจฉัยมันก็จะมีอยู่จริง คือเหมือนโรคซึมเศร้าเลยค่ะ เพียงแต่ว่ารูปแบบที่เป็นตามฤดูกาลเนี่ย มันต้องมีอย่างน้อยในสองปีที่มีรูปแบบแบบนี้
โอ้โฮ โอเค ก็คือต้อง repeat ซ้ำ ๆ สอง ปีถึงจะเข้าเกณฑ์วินิจฉัยได้
ใช่ เพราะว่าสมมุติว่าคนไข้มาปุ๊บ
โอเค
ครั้งแรกซึมเศร้า
ค่ะ
อ๋อ ช่วงฤดูหนาวพอดี เราก็ยังวินิจฉัยไม่ได้นะคะ ว่าเป็น
อา
seasonal pattern
ค่ะๆ
แบบนี้ แล้วในสองปีนั้นเนี่ยที่มี
อะฮะ
seasonal pattern เนี่ยจะต้องไม่มีอาการของโรคซึมเศร้าที่เป็น non seasonal pattern อยู่ในนั้น
อา เข้าใจค่ะ ก็คือต้องชัดเจนเลยว่าเป็นตามฤดูนะจ๊ะ ชัดๆอา
ใช่ หรือว่าถ้าในชีวิตของเขาเนี่ยอาจจะมีโรคซึมเศร้าอื่นๆ episode อื่นที่ไม่เป็นตามฤดู
อืม
แต่ว่ารูปแบบ seasonal pattern เนี่ยมันจะต้องเด่นกว่า
อื
ค่ะ
ม คือสมัยเรียนน่ะก็จะนึกภาพแบบเมืองหนาวที่มันทึม ๆ เนาะ แล้ว แล้วอย่างเมืองไทย อย่างเงี้ย โรคนี้จริง ๆ มันพบไหมคะอาจารย์?
ค่ะ คือโรคเนี้ยส่วนใหญ่มันจะเกิดในแบบความชุกสูงๆมันจะอยู่ในแถบเขตละติจูดสูงๆนะคะ
อือ ๆ ๆ
แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยมันในเขตร้อนนะคะ ใกล้เส้นศูนย์สูตร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นฤดูกาลมันจะไม่แบบต่างกันมาก อย่าง อย่างเมืองไทยเวลาหนาวจะ
คือเราไม่มีฤดู
<laughs> เวลาหนาวก็ไม่ค่อยหนาวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อา ใช่ค่ะ
อ่า แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเกิดน้อย ที่ตัวเองไปดูเนี่ยก็คือไม่ค่อยเห็นการศึกษาวิจัยในไทยเท่าไหร่
อะฮะ
แต่ว่าไปเจอไปเห็นมีการศึกษาหนึ่งอะค่ะของอาจารย์จิตแพทย์ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
อา ค่ะ
แต่ว่าตีพิมพ์ตั้งแต่ปี
อือฮึ
หนึ่งเก้าเก้าเก้า แล้วอะค่ะอาจารย์ผิง
อือฮึ
ก็คือเขาก็เหมือนส่ง questionnaire ไปให้ครัวเรือนในแถบเทศบาลนครเชียงใหม่แบบนี้นะคะ
อือฮึ
ก็จะพบบ้างก็จะพบเป็นส่วนใหญ่จะเป็น summer
อืม อืม
seasonal affective disorder มันจะมีสอง type นะคะ
ไปซึมเศร้าตอนช่วงหน้าร้อนแทน อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่ใช่ค่ะ
อา
ชนิดมันจะมีสองชนิด มันจะมีเป็น winter presentation กับ
ค่ะ ค่ะ
summer presentation ค่ะ
อา
อืม อันนั้นเขาก็จะเจอว่าจะเป็น
เออ
summer แล้วก็จะเป็นแบบมี subsyndromal summer
อะฮะ
seasonal affective disorder subsyndromal ก็คืออาการแบบไม่ไม่เต็มที่อ่ะ
อ๋อ
อาการไม่เต็มที่ก็มีแบบ
ค่ะ
อาการน้อย
อ๋อ
ค่ะ แต่ว่าส่วนที่เป็น winter seasonal affective disorder ก็จะเจอน้อยกว่า
ค่ะ
แต่ไงในวิจัยนั้นเนี่ยมันก็เป็นแค่เหมือนการส่ง
อ๋อ ค่ะ
questionnaire ใช่ไหมคะ
อือฮึ
อาจจะมีความเชื่อถือได้ไม่สูงนัก
อืม เข้าใจค่ะ
อัตราการที่คนจะตอบกลับมามันก็น้อยแบบนี้นะคะ
อือฮึอือฮึ
อ๋อตัวเองก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราจะศึกษาในประเทศไทยก็อาจจะต้องมีการศึกษาวิจัยที่แบบละเอียดกว่านี้ไปอีกนะคะ
อื ม โอเค งี้ถ้าอย่างคนที่บอกว่า โอ๊ย เวลาช่วงหยุดปีใหม่ ช่วงหน้าหนาวจะเหงาๆซึมๆเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของโรคนี้ แต่ว่าอาจจะเป็นปัจจัยอื่นๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะอาจารย์ผิงหรือว่ามันก็บางทีเขาบอกอย่างบางคนหน้าหนาวก็อาจจะมี
อืม
winter blue เนาะก็คือเหมือนเศร้าๆนิดนึงแต่มันไม่ถึงกับเป็น
อืม
seasonal affective disorder นะคะ
อืม เออ Winter Blue ใช่ แล้วถ้าอย่างเงี้ยค่ะ คนที่บอกว่า เออ ฟังๆแล้วก็บอกว่า เออ ฉันเป็นนะ Winter Blue หน้าหนาวแล้วฉันจะซึมๆ เหงาๆ อะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะยิ่งหยุดยาวยิ่งก็จะเหงาหนัก อาจารย์อิ่มจะแนะนำเขายังไงดีคะ
คิดว่าก่อนอื่นเนี่ยสมมติเราคิดล่วงหน้าใช่ไหมคะว่าถ้าวันหยุดยาวเราต้องเหงาหรือเศร้าแน่เลยใช่ไหมคะ
อืมอืม
ก็เกิดความกังวลล่วงหน้าขึ้นมา
อื
อันดับแรกเลยเนี่ยก็อยากให้ปรับความคิดก่อนค่ะ
ม อือฮึ
ถ้าเรามีความกังวลเนี่ยแสดงว่าเราต้องมีความคิดอะไรที่เป็นลบแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
อืมอืม
เพราะถ้าเราคิดบวกเราคงไม่กังวลเพราะฉะนั้นอันดับที่หนึ่งก็คือปรับความคิด
ใช่ ค่ะ
ให้ลองหาดูว่าความกังวลเนี่ยเราคิดอะไรอ่ะเราถึงกังวลเราจับความคิดลบเราให้ได้นะคะ
อืม อือฮึ
แล้วก็พอจับได้แล้วเนี่ยก็พยายามหาอะไรก็ตามเป็นหลักฐานเป็นข้อมูลอะไรก็ตามมาคัดค้านความคิดลบนั้น
อืม
อ่าพอเราค้านมันได้เนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนไปเป็นความคิดที่บวกขึ้นความกังวลก็จะลดลง
อือฮึ
นะคะอันดับแรกปรับความคิด
อือฮึ
อันดับสองก็ปรับพฤติกรรมค่ะ
ค่ะ
ปรับพฤติกรรมยังไงก็เช่นทำกิจกรรมเพิ่มขึ้นหากิจกรรมเช่นการออกกำลังกายการทำงานอดิเรก
อา
หรือว่าถ้าช่วงนั้นเราสามารถหาเพื่อน
ค่ะ
ได้เราก็อ่านัดเพื่อนสิใช่ไหมคะเข้าสังคมไม่อยู่คนเดียวเพราะอยู่คนเดียวบางทีจะฟุ้งซ่านใช่ไหมคะ
อะฮะ ค่ะ อาใช่ ๆ
เราก็หาอะไรทำซะอ่าแต่ถ้าเพื่อนไม่ว่างแฟนไม่ว่างลองดูซิว่าคนในครอบครัวเราล่ะที่บางคนอาจจะลืมนึกถึงไปใช่ไหมคะว่า
อะฮะ อะฮะ อือฮึ
เอ้ยเรายังกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ได้หรือคนในครอบครัวเราได้แบบนี้
อืม อืม
นะคะแต่ถ้าไม่มีก็ทำคนเดียวเนาะอาจจะเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมทำบุญอะไรก็ได้
อือฮึ อืม
อันดับที่สามอ่ะเราก็อาจจะวางแผนล่วงหน้าว่าเราจะทำอะไรเราจะได้เหมือนแบบไม่เคว้งคว้างเนาะวางแผนไว้ล่วงหน้ามันก็จะทำให้เรามีอะไรที่โฟกัสมากขึ้น
อื ม ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็จะเหงาน้อยลง
ค่ะ พออาจารย์อิ่มเล่าอ่ะ พี่ก็เลยนึกไปถึงว่าตอนช่วงที่แบบเคยไปเรียนอยู่ต่างประเทศแล้วมันจะมีช่วงวันหยุดยาวช่วงคริสต์มาส แล้วตอนนั้นไม่ได้กลับบ้านเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่ก็ขี้เหงาเนาะ <laughs> ก็ทำอย่างที่อาจารย์อิ่มว่าเลยนะ
ค่ะ
ก็คือแบบพยายามแบบ เอ๊ะ หาอะไรทำ นัดเจอเพื่อน จัดตารางตัวเองให้ยุ่งๆ แบบเดี๋ยวตอนเช้าเราจะไปออกกำลังกาย
อืม
ตอนบ่ายจะไปนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เออ ก็วางแผนล่วงหน้าเลยนะว่าหยุดกี่วันฉันจะทำอะไรวันไหนบ้างอะไรเงี้ย ก็โอเคเลยนะ
อ
ก็ ก็ได้อยู่
ืม เป็นวิธีที่ใช้ได้ผลมากเลยใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช้ได้ผลค่ะ ใช่ ๆ เพราะว่าตอนนั้นคือแบบ รูมเมต ก็ไม่อยู่ ก็ห่วงตัวเอง เอ๊ะ จะเหงาไหม จะเหงาไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รอดมาไม่เหงา <chuckles>
ค่ะค่ะอีกว่าช่วยได้การมีกิจกรรมให้เราโฟกัส เพราะเคยเจอโรคซึมเศร้านะคะ คนไข้ที่เป็นโรคซึมเศร้า
ค่ะ
บางทีเขาก็จะบอกว่า คือเวลาไม่มีอะไรทำแล้วมันยิ่งคิดมากนะคะ อาจารย์ผิง แต่ถ้ามีอะไรให้ทำอ่ะ
ใช่
มันจะเหมือนยุ่งจนเราไม่ได้ไป
อะฮะ ใช่
เออ สนใจกับเรื่องเศร้าของเราอะไรแบบนี้ค่ะอืม
ใช่ๆ แต่อย่างเงี้ยค่ะ สำหรับบางคนที่ซึมเศร้าจริงๆอะค่ะอาจารย์ คือเข้าใจเลยนะ คือเคยมีเพื่อนเป็นซึมเศร้าเขาก็เล่าว่ามันไม่ไหวจริงๆที่จะไปคิดทำอะไรเลยอะไรเงี้ย มันมีสัญญาณอะไรที่บอกไหมว่าความเหงาหรือความเศร้าเนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้วแหละ มันไม่ควรจะอยู่คนเดียวละ ควรจะแบบ seek help ละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คิดว่าถ้าอาการนะคะ ถึงเข้าขั้นที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้ว
อืม อือฮึ
เช่นแบบเศร้าเกือบทั้งวันเกือบทุกวัน
อืม
เบื่อหน่ายเกือบทั้งวันเกือบทุกวันไม่อยากทำอะไรแม้แต่สิ่งที่เคยชอบ
อืม
นะคะหรือว่าเรียกว่าแอนฮิโดเนียที่เราเคยคุยกันไปนะคะ
อืมใช่ค่ะ
อาจจะมีการรับประทานอาหารที่เปลี่ยนไป เช่นกินน้อยลงหรือกินมากขึ้น ผิดปกติ
อะฮะ
การนอนผิดปกติ
ค่ะ
นะคะ รู้สึกไร้ค่า รู้สึกผิด รู้สึกไม่มีเรี่ยวแรง และที่สำคัญที่สุดก็คือแบบมีความคิด
อืม
คือไม่อยากมีชีวิตอยู่นะคะ หรือว่าอยากแบบอยากตายเป็นต้นคือถ้ามีหลายๆอันเนี่ย
อืม อือฮึ อืม
ก็ยิ่งแบบเข้าใกล้โรคซึมเศร้า
อืม
น่าจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อหาความช่วยเหลือ
อือฮึ
แต่ถ้ามีเพียงอย่างเดียวที่ชัด เช่น คิดทำร้ายตัวเอง อย่างอื่นไม่รู้มีหรือเปล่า แต่ว่าถ้าคิดทำร้ายตัวเอง หรือมีพฤติกรรมทำร้ายตัวเองนี่ก็ควรหาคนช่วยเหลือเลยทันทีนะคะ
อืม อือฮึ คือถ้าสมมติแบบบางคนบอกว่าเออไม่รู้จะหันไปหาใคร คือครอบครัวก็ไม่อยากจะหันไปหาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ มันมีแบบเบอร์หรือว่าเขาจะโทรหาใครหรือจะยังไงได้บ้างไหมคะ
มีค่ะ จริงๆมันก็จะมีสายด่วนสุขภาพจิต
อืม อือฮึ อือฮึ
ที่สามารถโทรไปได้นะคะแล้วก็ถ้าไม่อยากโทรสายด่วนเนาะ
อืม
ก็สามารถเข้าไปพบเนาะ นักจิตวิทยาหรือว่าจิตแพทย์ได้เลยอะค่ะ
อืม อือฮึ ค่ะ
ตามโรงพยาบาลต่างๆ หรือว่าคลินิกก็ได้
อืม อืมค่ะ
จริงๆ คือบางคนเขาเป็นคนที่แบบไม่ชอบเล่าให้ใครฟังอะค่ะ
อือ ๆ ๆ
เหมือนพอมีความทุกข์ชอบเก็บไว้คนเดียว
อือ ๆ ๆ
อาจจะด้วยหนึ่ง อาจจะเกรงใจคนอื่น
ค่ะ
นะคะ หรือสอง อาจจะไม่ไว้ใจคนอื่น แต่ก็อยากจะบอกอะนะคะ
ค่ะ
คนเหล่านั้นว่าให้มาพบจิตแพทย์ได้นะคะ
อะฮะ
หรืออย่างน้อยก็นักจิตวิทยา เพราะว่าเขาเป็นคนที่เราไม่รู้จักเนาะ ไม่ใช่เพื่อนที่โรงเรียน
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ญาติ อ่า ไม่ใช่คนที่รู้จักครอบครัวเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ต้องกลัวความลับรั่วไหลสามารถเล่าได้แล้วก็ด้วยวิชาชีพเองเนี่ยจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาก็จะเก็บไว้เป็นความลับอยู่แล้วนะคะ
อืมค่ะ อือฮึ อืมค่ะ เพราะบางคนเขาก็จะแบบไม่อยากให้ครอบครัวรู้ กลัวจะรู้ว่าอ่อนแอหรืออะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ แต่บางคนก็มีนะที่เคยเจอมาพบแบบจิตแพทย์อะ
อืม
ก็ไม่อยากเล่าบางอย่างค่ะ แต่ว่าจริงๆจะบอกงี้ว่าจิตแพทย์เนี่ยก็จะต้องเก็บความลับของคนไข้
อืม อืม
เช่นสมมุติคนไข้บอกว่าเนี่ยเป็นความลับสุดยอดเลยนะ
อืม
ไม่อยากให้บอกแม้แต่พ่อแม่หรือคนในครอบครัว
ค่ะ
จิตแพทย์ก็จะเก็บเป็นความลับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ เป็นจรรยาบรรณเลย อืม
ใช่ ยกเว้นเรื่องที่สำคัญ เช่น
ค่ะ
อยากทำร้ายตัวเองอยากฆ่าตัวตายแบบนี้นะคะ
อื ม
ก็จะต้องบอก
ค่ะ
แต่ว่าก็จะขออนุญาตคนไข้ก่อนค่ะ
อืม แล้วถ้ากรณีแบบไม่ใช่กับตัวเรา แต่ว่าเรารู้ว่าเพื่อนเราหรือว่าคนที่เราแบบสนิทด้วยเนี่ย เขาอาจจะเป็นซึมเศร้าหรือเปล่า แล้วเราอยากจะบอกให้เขาไปพบแพทย์ อย่างเงี้ยค่ะ ต้องทำยังไงอะคะอาจารย์ คือบางทีมันเหมือนแบบ เอ๊ะ เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าจะพูดดีไหม อะไรอย่างเงี้ย
อืม คิดว่าถ้าเกิดเราเห็นใครที่ดูท่าทางซึมเศร้าใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็อยากจะให้ความช่วยเหลือเนี่ย
ค่ะ ใช่
น่าจะลองเข้าไปพูดคุยกับเขาดู
ค่ะ
นะคะ โดยตอนแรกเข้าไปพูดไม่ใช่เข้าไปแล้วก็บอกว่าเธอไปพบจิตแพทย์เถอะอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
<chuckles> นั่นน่ะสิ <chuckles>
เขาอาจจะแบบตกใจแล้ว
เออก็จะเดินหนีเราไปเลย <chuckles>
อาจจะเศร้ากว่าเดิมใช่ๆ ก็คืออาจจะไปถามไถ่
เออ ค่ะ
เป็นยังไง อาจจะสมมุติเขาไม่เล่า อ่ะ ไม่อยากเล่า เป็นคนชอบเก็บความทุกข์ไว้กับตัวเองอะไรแบบนี้
อะฮะ
แบบไม่กล้าเล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะแบบเรารู้อะว่าเขาเศร้า เราก็อาจจะชวนทำนู่นทำนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชวนเขาทำกิจกรรม โดยหวังว่าเขาก็อาจจะแบบดีขึ้น
อา ค่ะ
ถ้าเขาเริ่มไว้วางใจเราแล้วเนี่ย การที่แนะนำไปพบจิตแพทย์อาจจะดีขึ้น
อืม
แต่ถ้ายังไม่ถึงสเต็ปนั้นก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยจริงๆ การที่มีคนรับฟังอะนะคะ
อะฮะ
เขาก็ดีไปส่วนหนึ่งแล้วอะค่ะ
เออ หรือแค่ไปอยู่ด้วยเนาะ บางทีแค่แบบเหมือนมีใครสักคนมานั่งอยู่ข้างๆ มันก็อุ่นใจขึ้นมาแล้วไหมอาจารย์
ใช่ค่ะอย่างหนึ่งที่แบบคิดว่าบางคนอาจจะกลัว
ใช่ไหม
พอเห็นคนเศร้าคนร้องไห้แล้วไม่กล้าเข้าหาแบบนี้ค่ะเหมือน
อา
ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยโอ้
อะฮะ
เขาเศร้าอยู่เนาะ ร้องไห้เราหนีดีกว่า อะไรอย่างงี้
<chuckles>
ไม่เข้าไปดีกว่า อะไรอย่างงี้เนาะ เราก็จะแบบ
อืม ๆ ทำตัวไม่ถูก ไปดีกว่า <chuckles>
เสียดายโอกาสเนาะ ซึ่งจริงๆตอนนั้นน่ะ
อืม
เราเข้าไปอาจจะช่วยให้เขาดีขึ้นก็ได้อะไรแบบนี้
อื ม ทีเนี้ยในทางกลับกันนะอาจารย์บางคนเนี่ย ช่วงวันหยุดยาวมีความสุขมากเลย เที่ยวแหลกเลย แต่พอเนี่ยแหละหลังปีใหม่ค่ะ
ค่ะ
post vacation blue <chuckles> พอต้องกลับไปทำงาน
ค่ะ
แบบว่าถึงกับซึมเศร้าเหงา แบบว่ากลับไปดูรูปซ้ำๆ ยังไม่อยากกลับไปทำงานเลยอะไรเงี้ย อาจารย์จะแนะนำคนเหล่านี้ว่ายังไงดีคะ
ก็อันดับแรกก็คือกลับไปที่ปรับความคิดเหมือนข้อตะกี้ที่
อ่าฮะ
กังวลใช่ไหมคะ ว่าจะหยุดยาว อันนี้ก็คือปรับความคิดเหมือนกัน ก็คือลองคิดว่า เอ๊ะ แล้วทำไมเราจะต้องไปกลัวว่าจะกลับไปทำงานล่ะ นี้ใช่ไหมคะ
<chuckles> อ่าฮะ
ลองคิดดูว่าเราคิดลบอะไรหรือเปล่า ถ้าเราคิดลบเราก็ลองหาหลักฐานอะไรมาคัดค้านในสิ่งที่เราคิดลบ
อืม อือฮึ ค่ะ
เนาะ ว่าจริงๆเฮ้ยมันไม่แย่อย่างนั้นหรอก หรือว่าที่เราคิดลบไม่เป็นความจริง ถ้าเราปรับมันเป็นบวกได้อะค่ะ
ค่ะ อา
เนาะ เราก็จะแบบอาจจะเหงา จะเศร้า จะซึมน้อยลง แล้วก็มีกำลังใจที่จะกลับไปทำงานมากขึ้น
ค่ะ
อีกอย่างของการปรับความคิดก็คือยอมรับความจริง เนาะว่าเราไม่สามารถจะแบบ vacation ไปตลอดปีได้ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องยอมรับความจริงค่ะ แล้วก็เราก็ต้องทำสิ่งที่ต้องทำต่อไป
อะฮะ
นะคะ อ่าอย่างอื่นนอกจากปรับความคิด
ค่ะ
อ่า สองก็ปรับพฤติกรรมใช่ไหมคะแล้วก็ตั้งใจทำงานไป
อะฮะ ค่ะ
เนาะ หาอะไรโฟกัสเยอะๆ ก็จะได้ไม่แบบฟุ้งซ่านพร่ำเพ้อถึงวันหยุดที่ผ่านมาแบบนี้นะคะ หรือว่าเวลาว่างเราอาจจะคิดถึงวันหยุดครั้งต่อไปก็ได้นะคะ
อา
อ่า เช่นพอปีใหม่นี่เหมือนอาจารย์ผิงนะ วางแผนปีใหม่แล้วก็ไปถึงสงกรานต์แล้วคราวนี้
<chuckles> เป็น เป็น อันนี้เคยทำ <chuckles>
ใช่ไหมคะ เออ สงกรานต์ยังไง อย่างเงี้ย เราก็จะแบบ โอ้โห มีกำลังใจที่จะขยันทำงาน แล้วเดี๋ยวมันก็จะสงกรานต์แล้วอะไรแบบนี้
ค่ะ
อ่ะ นอกจากพอไปวางแผนถึงวันหยุดยาวหน้าคราวนี้เราก็อาจวางแผนสั้นๆก็ได้ เช่น
ค่ะ
ถึงแม้เราจะไม่ได้หยุดยาว เราก็ยังมีเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้นะคะ
อืมอือฮึ
ที่เราอาจจะมีเวลาไปทำนู่นทำนี่ ไปดูหนัง
อืม
ฟังเพลงเที่ยวกับเพื่อนช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็ยังพอให้รู้สึกแบบมีความสุขนะคะ
เนาะเล็ก ๆ น้อย ๆ
เก็บเล็กเก็บน้อยไปก่อนเนาะ
<chuckles>
<laughs> อะไรอย่างนี้ ก็จะช่วยได้
ค่ะ
อย่างอื่นก็คือทำกิจกรรมค่ะ ก็คือเช่นการทำงานอดิเรก
อืม ค่ะ
อ่ะ ไปกินข้าวร้านอร่อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อื
เออ ไปนวดผ่อนคลาย
ม
ไปสปา จัดบ้านใหม่
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อะฮะ
หรือรวมทั้งออกกำลังกาย
อืม
เพราะว่าออกกำลังกายมันจะทำให้อารมณ์เราดีขึ้นด้วยค่ะอาจารย์ผิง
อาจริงค่ะ จริงจริง
อืม
เชื่อว่านะคะ คุณผู้ฟังที่ฟังมาจนถึงตอนเนี้ย ไม่มากก็น้อยต้องมีความขี้เหงาบางส่วนแน่นอนเลย ได้ฟังเราคุยเรื่องเหงามา จนถึงตอนนี้ได้
<chuckles>
ทีนี้สำหรับคนที่ขี้เหงาอะค่ะอาจารย์ ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่า อ่ะ ปีหน้านะ ปีใหม่ ฉันจะให้ของขวัญปีใหม่กับตัวเองสักอย่างนึง ให้แบบไม่เป็นคนขี้เหงาหรืออะไรเงี้ย อาจารย์แนะนำว่าเขาควรจะทำอะไรดีคะอาจารย์
ก็หนึ่งอะค่ะ อันนี้ย้ำก็คืออยากให้ฝึกปรับความคิดอย่างที่ว่านะคะ
อือฮึ
ที่อันนี้ได้กล่าวไปแล้ว แต่เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าวันหยุดยาวนะคะ หรือว่าช่วงที่เป็นคนขี้เหงาอะ แล้วมันจะมีช่วงที่ทำให้เราเหงาก็ตามนะคะ ถ้าเราต้องอยู่คนเดียวจริงๆ อยากให้ลองอยู่กับตัวเองอะค่ะ
อืม
ของขวัญกับตัวเองก็คือลองอยู่กับตัวเอง
อือฮึ
ลองฝึกให้อยู่กับตัวเองได้
อืม
นะคะ ลองมองในแง่ใหม่ว่าเราสามารถอยู่คนเดียวได้
อือฮึ
อ่า ลองมองในแง่บวกว่านี่เป็นโอกาสที่เราจะทำความรู้จักกับตัวเอง
อืม อืม
อาจจะลองทบทวนชีวิตที่ผ่านมานะคะ
อือฮึ
ว่าเรามีข้อดีอะไรบ้างในตัวเรา
อืม
นะคะ เรามีทรัพยากรทางบวกที่ดีในตัวเราอะไรบ้าง
อือฮึ
บางคนอาจจะบอกว่า โอ้โห ทบทวนไปเจอแต่เรื่องลบๆนะคะ
เออ ยิ่งทบทวนยิ่งเศร้า เออ
เออ เจอแต่เรื่องไม่ดีอะไรสมมุติเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
อ่ะ งั้นถึงมีเรื่องลบๆก็ตาม แต่เราก็ให้ลองคิดดูว่ามีอะไรที่ทำให้เราผ่านช่วงแย่ๆเหล่านั้นมาได้
อืม
เราจะค้นพบทรัพยากรทางบวกในตัวเองอะ ที่ทำให้เราแบบผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้
อืม
อาจจะโอกาสนี้ขอบคุณตัวเอง สัมผัสความรักที่เรามีกับตัวเอง
อื ม
นะคะ มันก็จะทำให้ต่อไปเนี่ยเราต้องอยู่คนเดียวเนี่ย
อือฮึ
เราก็จะแบบเหงาน้อยลง
อืม
ก็จะค้นพบว่าเราอยู่กับตัวเองได้อะแล้วก็เรามีความสุขกับตัวเองได้นะคะ
อะฮะ อื ม ชอบคำเมื่อกี้อะค่ะอาจารย์ สัมผัสความรักที่มีต่อตัวเอง ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ มันเป็นประโยคที่ดีมากเลยนะ เออ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ คุณผู้ฟัง ถ้าใครขี้เหงา
ค่ะ
ลองนึกถึงประโยคนี้นะ สัมผัสความรักที่มีต่อตัวเอง
อืม อาจารย์ผิงเคยไหมคะ เคยรู้สึกว่าแบบรักตัวเองไหมคะ?
เออ คืออาจจะเคยบ้างแต่ไม่เคยรู้สึกได้ละเอียดอ่อนเท่าคำว่าสัมผัสความรักที่มีต่อตัวเองนะ เดี๋ยวจะลองพยายามนั่งอยู่กับตัวเองและคิดถึง
อืม
<laughs> ลองพยายามฝึกสิ่งนี้ดูนะคะอาจารย์ มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก
ค่ะ จริง ๆ เชื่อว่าเราเนี่ยจะเป็นคนที่มีความรักกับตัวเองได้มากที่สุดนะคะ มันควรจะเป็นอย่างนั้นถูกไหมคะ
อืม
เพราะว่าเราอยู่กับตัวเรามาตั้งแต่เกิดอะ
ใช่ อืมอืม
จนถึงปัจจุบันนี้อะ แล้วเราเป็นคนที่รู้จักแล้วก็เข้าใจตัวเองมากที่สุด
อืม อืม
แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้ง่ายสำหรับบางคนนะคะ
อืม อืม อืม
เพราะว่าตัวเองก็เคยเจอบางคนที่ไม่รู้สึกรักตัวเอง แล้วเขาก็เหมือนยากที่จะสัมผัสความรักที่มีต่อตัวเองได้
อืม อืม
บางคนบอกว่า อ๋อ ก็ชีวิตเขาขึ้นกับความรักของคนอื่นมาโดยตลอด รักตัวเองไม่เป็น
เออ
อืม
อืม อืม อืม
ค่ะ
เอ เรื่องราวน่าสนใจมาก ไว้สงสัยเราจะต้องได้คุยกันอีกเร็วๆนี้แล้วล่ะค่ะ อาจารย์อิ่ม เรื่องนี้
ค่ะ <chuckles>
<laughs> เรื่องของการรักตัวเองนี่จริงๆมันเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆทีเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
อืม โอเค
อืม
โห วันนี้นะคะ คิดว่าถ้าคุณผู้ฟังคนไหนที่กลัวว่าจะเหงาวันหยุดยาวนะคะ ก็นี่เลยค่ะ กด favorite podcast นี้ไว้เลย แล้วก็เดี๋ยวเหงาเมื่อไหร่ก็เอามาฟังนะคะ เชื่อว่าฟังเสียงอาจารย์อิ่มก็จะรู้สึกสดชื่น อิ่มอกอิ่มใจขึ้นมาประมาณนึงเลยทีเดียว ก็วันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับอาจารย์อิ่มแพทย์หญิงอัชราตราชูค่ะ ขอบคุณอาจารย์นะคะ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ผิงมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าฟังไปแล้วก็จะลดความเหงา คลายความเหงา หรือว่าสบายใจ อิ่มอกอิ่มใจขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็ใครที่ยังรู้สึกไม่อิ่มนะคะ จริงๆมันมีอีก อี พี นึงที่อาจารย์อิ่มเนี่ยเคยมาคุยให้เราฟังใน อี พี ที่ เก้าสิบเจ็ด เรื่องของ แอนฮิโดเนีย เมื่อความสุขในชีวิตหายไปนะคะ ฟังแล้วก็ความสุขในชีวิตก็น่าจะกลับมาได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ หวังว่านะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังในวันหยุดยาวนะคะ เราจะไม่เหงาไปด้วยกันค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเห็นเพื่อนหรือว่าเห็นคนรอบข้างหรือเห็นคนที่คุณรักบ่นว่าเหงา หรือเขาดูเหงาเหงายังไงไม่รู้ก็แชร์พอดแคสต์ อี พี นี้ไปให้เขาฟังได้นะคะ มาดูแลกันและกันด้วยความรักให้รักดูแลชีวิตค่ะ แล้วกลับมาพบกับหมอได้ใหม่ใน Single Being ทุกช่องทางที่คุณรับฟังพอดแคสต์ โดยหมอจะอัปเดต อี พี ใหม่ๆทุกวันศุกร์ช่วงเย็นๆค่ะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต